สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายหน้าหวานกับ 6 ตัวแรกของ Pokemon Black White นะครับ ซึ่งภาคที่ผมจะมาเลือกนี้คือ Black White 2 นะ มาดูกันว่า 6 ตัวแรกของผมในภาค Black White 2 เนี่ยมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับผม ตัวที่ 1 คือ Nbuo นะครับ เป็นโปเกมอนที่ 500 ของ Pokédex มีร่างแรกคือโพคาบู ร่างที่ 2 คือเจาบู ร่างที่ 3 คือ Nbuo นะครับผมสำหรับเจ้า Nbuo เนี่ยจะเลี้ยงเคราไฟของมันไว้ในการต่อสู้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้หมัดเพลิง หรือ การพ่นไฟต่างๆนะครับผมก็จะใช้เคราเพลิงของมันเนี่ยในการช่วยเหลือในการต่อสู้นะครับผม ต่อมาก็คือเขาเนี่ยจะฝึกวิชาต่อสู้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ MBO เนี่ยเป็นธาตุไฟต่อสู้นะครับสำหรับท่าไม้ตายของ MBO ที่ผมจะใช้นะครับผมมีท่า Heat Crash นะครับผม Head Smash ดันหินแล้วก็พ่นไฟนะครับผมเป็นการเล่นผสมผสานระหว่าง Special Attack แล้วก็การโจมตีแบบธรรมดานะครับผมสำหรับ MBO ก็คงมีเท่านี้นะครับผมสำหรับตัว Starter Gen นี้เนี่ยผมบอกตามตรงว่าจุดเด่นมีน้อยมากคือไม่ค่อยมีเท่าไหร่ และตัว MBO เนี่ยเป็นตัวแรก ๆ ที่ผมเลือกมานะครับผม คือโดยส่วนตัวที่เล่นมาในประสบการณ์เนี่ยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่ณจังหวะนั้นนะคือเราเล่นไม่เป็นไง แต่พอเรามาดูลึกๆเข้าแล้วอ๋อมันเล่นประมาณนี้นะครับผม ตามจริงมันมีท่าประจำตัวอย่าง Flare Blitz ด้วย แต่ผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่นะสำหรับ Flare Blitz เนี่ยในการผจญภัยนะ แต่ในการ battle เนี่ยมันเป็นท่าหนึ่งที่ดีมากสำหรับ Flare Blitz นะครับผม โปเกมอนที่2นะครับคืออบาโกล่านะครับผมเป็นโปเกมอนที่ 565 ของโปเกเด็กนะครับ มีร่างแรกคือโปโตกานะครับร่างที่ 2 คืออาบาโกล่านะครับผมเป็นประเภทน้ำและหินนะ สำหรับเจ้าอาบาโกล่าเนี่ยเป็นโปเกมอนที่เถื่อนมากนะครับผมมีกล้ามที่ทรงพลัง และกินออมสตาร์และออมไนท์เป็นๆนะครับผมโดยไม่สนเปลือกเลย เป็นโปเกมอนที่เถื่อนมากในยุคดึกดำบรรพ์นะครับผมสำหรับท่าไม้ตายของอาบาโกล่าเนี่ยผมจะเน้นเป็นโจมตีนะครับผมก็คือ Aqua Jet Waterfall Shell Smash และ Rock Slide นะครับผมการโจมตีของตัวของอาบาโกล่านี่มันไม่ได้หลากหลายมาก เพราะมันเป็นธาตุน้ำและธาตุหินนะครับผมก็จะเป็นเน้นการโจมตีแบบน้ำและหินเป็นหลักนะครับผมสำหรับเจ้าอาบาโกล่าโปเกมอนที่3นะครับก็คือโซโลอาร์ตนะครับเป็นโปเกมอนที่ 571 ของโปเกเด็กมีร่างแรกคือโซลัวร่างที่ 2 คือโซโลอาร์ตเป็นประเภทความมืดนะครับผมสำหรับโซโลอาร์ตนะครับผมไม่ได้มีดีแค่แปลงกายเท่านั้นนะครับผมมันยังสามารถสะกดจิตให้คู่ต่อสู้เนี่ยเห็นภาพหลอนได้ด้วย หรือว่ามนุษย์คนไหนที่เข้ามาทำร้ายมันเนี่ยมันก็จะสะกดจิตให้เห็นภาพหลอนแล้วก็เดินวนเวียนแต่อยู่ในป่านะครับผมสำหรับท่าไม้ตายของโซลาร์นะครับผมก็จะเป็น Night Raid Flamethrower Focus Blast แล้วก็ผูกหญ้านะครับผมเป็นการเน้นการโจมตีที่หลากหลายเหมือนตัวอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอบูโอนะครับผมหรือว่าตัวอื่นที่จะตามมาอีกเนี่ยมันจะเป็นการเน้นการโจมตีแบบหลากหลายนะผมสำหรับภาคนี้นะโอเคครับผมก็จบไว้สำหรับโซอาร์ตนะสำหรับโปเกมอนที่ 4 ก็คือชิบิรูดอนนะครับผมเป็นโปเกมอนที่ 604 ของโปเกเด็กมีร่างแรกคือชิบิชิราสึแล้วก็ร่างที่ 2 ก็คือชิบิบีมนะครับผมร่างที่ 3 คือชิบิรูดอนเองนะครับผม สำหรับเจ้าชิบิรูดอนนี่จะใช้ปากเหมือนจานดูดนะครับผมจะดูดเหยื่อเอาไว้และใช้เขี้ยวของมันเนี่ยปล่อยกระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ร่างของเหยื่อนะครับผมแล้วก็จับกินนั่นเองสำหรับเจ้าชิบิรูดอนนะครับก็จะโหดร้ายนิดนึง สำหรับเจ้าชิบิรูดอนเนี่ยมันมี ability ล่องลอยได้นะครับผมหรือว่าการลอยตัวของมันมันก็เลยจะไม่แพ้ธาตุไหนเลยนะครับผมสำหรับเจ้าชิบิรูดอนสำหรับท่าไม้ตายของชิบิรูดอนนะครับผมก็คือ Thunderbolt Aqua Tail Giga Drain Super Power นะครับผม เนื่องจากตัวของชิบิรูดอนเนี่ยจะเก่งมากในเรื่องของการโจมตีกายภาพนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการโจมตีแบบ Special Attack เนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีของชิบิรูดอนเนี่ยจะเน้นไปทาง Attack นะครับผมและก็ Special Attack ด้วยแต่จะเน้นไปทาง Attack มากกว่านะครับผมสำหรับเจ้าชิบิรูดอนนะครับตัวที่ 5 คือโกรุนะครับผมเป็นโปเกมอนที่ 623 ของโปเกเด็กนะและมีร่างแรกคือโกบิร่างที่ 2 คือโกรุเป็นเพศดินและผีนะครับผมโกรุเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเกี่ยวโยงกับมนุษย์ค่อนข้างมากนะครับผมว่ากันว่าเป็นโปเกมอนที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้นมาและมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้โกรุใช้เยอะมากนะครับผมและปริศนาของโกรุเนี่ยยังมีอีกมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นในร่างกายของมันหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมไว้ให้มันนะครับผมว่ากันว่าตอนนี้ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้สำหรับเจ้าโกรุนะครับท่าไม้ตายของโกรุนะครับผมที่ผมจะเลือกใช้เลย มีท่า Earthquake Shadow Punch Hammer Arm นะครับผมและท่าสุดท้ายเป็นท่าไฮไลท์มากก็คือท่า Fly หรือท่าบินโกรุสามารถบินได้ครับผมเป็นประเภทผีและดินที่สามารถบินได้ มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะที่ภาคนี้เนี่ยให้โปเกมอนประเภทนี้ประเภทผีและดินอ่ะสามารถบินได้มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยลองคิดภาพให้แบบโกรุบินใช้ท่า Fly มันจะเป็นอะไรที่เท่มากนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมจึงเลือกโกรุมาเป็นโปเกมอนที่ 5 ของทีมนะครับผมคือมันมีความแปลกกว่าภาคอื่นๆภาคนี้เนี่ยดีไซน์โปเกมอนนี่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่จุดหนึ่งที่แปลกก็คือท่า move ต่างๆที่โปเกมอนเรียนได้นะครับผมนี่คือจุดหนึ่งของภาค Black White 2 เลยตัวที่ 6 คือซาซันโดล่านะครับเป็นโปเกมอนที่ 635 ของโปเกเด็กและมีร่างแรกก็คือโมโนสึร่างที่ 2 คือ G-Hex ร่างที่ 3 คือซาซันโดล่านะครับผมเป็นประเภทความมืดมังกรสำหรับซาซันโดล่าเนี่ยจะเขมือบทุกอย่างที่เคลื่อนไหวนะครับผมว่ากันว่าเมืองที่ถูกทำลายเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของซาซันโดล่าก็ว่าได้นะครับผมและมันจะใช้หัวทั้ง 3 หัวของมันเนี่ยขย้ำศัตรูอย่างต่อเนื่องนะครับผมจนกว่าศัตรูจะล้มลงต้องเรียกว่าเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่เถื่อนมากนะครับผมสำหรับซาซันโดล่าท่าไม้ตายของซาซันโดล่านะครับผมก็จะมี คลื่นความมืดคลื่นมังกรอุกกาบาตนะครับผมหรือว่าดาโกเมเทโอนั่นเองและท่าสุดท้ายก็คือท่า Surf ครับผมเนี่ยคือจุดเด่นของภาค Black White นะครับผมก็คือมี move ต่างๆให้เล่นเยอะมาก สำหรับตัวบางตัวที่แบบเฮ้ยมันไม่สามารถเรียนท่านี้ได้มันก็เรียนได้นะครับผมตามจริงท่า Surf เนี่ยประเภทมังกรหลายๆตัวอย่างไคริวหรือว่าตัวของกาเบียสเองก็สามารถเรียนได้นะครับผม หรือแม้แต่ตัวของบอสโกโดล่าเองก็ยังเรียนท่า Surf ได้นะครับผมต้องเรียกว่าภาคนี้นะมันมีจุดเด่นค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับผมหรือว่าเรื่องของ move ต่างๆอย่างโกรุมิเกะก็ยังบินได้ตัวของซาโซโนล่าก็ใช้ท่า Surf นะครับผม มันมีความโดดเด่นหลายอย่างมากแล้วก็เรื่องของโปเกมอนต่างๆเนี่ยในภาคนี้เนี่ยมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Gen 1 Gen 2 Gen 3 Gen 4 มันมารวมกันในภาคของ Gen 5 เยอะมากนะครับผมสำหรับภาค Black White 2 ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ Gen 5 ต่อไปเนี่ยจะเป็น Gen 6 คือภาคตั้งแต่ Gen 5 ขึ้นไปเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะพูดเฉพาะโปเกมอนที่ผมชอบใน Gen 6 แล้วกันมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็อาจจะมี move ใส่เข้าไปบ้างนะครับผมให้มีความแบบ มีความเกี่ยวกับเรื่องของเกมเข้ามาด้วยนะครับผม ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ แปลกใหม่สำหรับผมเหมือนกันสำหรับ gen ถัดไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงคือการอัดพวกเนี้ยใช้เวลาไม่นานหรอก1คือผมขี้เกียจนะครับผม2คือผมหาเวลาให้การทำคลิปไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามีหลายอย่างยุ่งๆอยู่ตอนนี้อันนี้เพิ่งลงตัวก็เลยมาอัดคลิปละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะช้านิดนึงก็ขอโทษด้วยนะก็รอติดตามดูนะครับว่าในเจนถัดๆไปเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมโปเกมอนที่ผมเลือกมาเป็นตัวอะไรบ้างก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ